ดอกทานตะวันกับดวงดาว ลมพัดโชยอ่อนๆพาเอากลิ่นหอมของดอกไม้ป่ามาแตะจมูกของเด็กหญิงน้อยนามว่า ดาว ขณะที่เธอนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่มองดูเด็กชายตัวเล็กๆนามว่า ตะวันกำลังวิ่งเล่นอย่างสนุกสนานอยู่ไม่ไกลนัก ดาวกับตะวันรู้จักกันมาตั้งแต่ยังเล็ก บ้านของพวกเขาอยู่ติดกันพวกเขาเล่นด้วยกันทุกวันตั้งแต่ตื่นเช้าจนถึงเวลานอนความทรงจำในวัยเด็กของพวกเขาเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ความสนุกสนานและความผูกพันที่แน่นแฟ้น ตะวันเป็นเด็กชายที่ร่าเริงขี้เล่นและใจดีเขาชอบวิ่งเล่นปีนต้นไม้และทำอะไรที่ตื่นเต้นเร้าใจเสมอส่วนดาวเป็นเด็กหญิงที่เงียบๆชอบอ่านหนังสือและชอบอยู่คนเดียวแต่เมื่ออยู่กับตะวัน เธอก็จะกลายเป็นคนอีกคนหนึ่งเธอจะหัวเราะ เธอจะเล่นและเธอจะสนุกสนานไปกับเขา วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว พวกเขาโตขึ้นเรื่อยๆความรู้สึกของพวกเขาก็เปลี่ยนไปจากความเป็นเพื่อนกลายเป็นความรู้สึกพิเศษความรู้สึกที่อธิบายได้ยาก ความรู้สึกที่ทำให้หัวใจเต้นแรง เมื่อได้อยู่ใกล้กัน ความรักของดาวกับตะวันเป็นความรักที่เรียบง่ายแต่บริสุทธิ์เป็นความรักที่เติบโตไปพร้อมกับพวกเขาเป็นความรักที่ทำให้ชีวิตของพวกเขามีความหมาย แต่แล้ววันหนึ่งครอบครัวของตะวันต้องย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดดาวเสียใจมากรู้สึกเหมือนโลกของเธอพังทลายลงเธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเธอคิดถึงตะวันมาก ก่อนที่ตะวันจะย้ายไป เขาได้มอบดอกทานตะวันให้กับดาวดอกทานตะวันสีเหลืองสดใสเหมือนกับดวงอาทิตย์เป็นสัญลักษณ์ของความรักความหวังและความทรงจำที่พวกเขามีร่วมกัน ดาวเก็บดอกทานตะวันนั้นไว้และเธอมองดูมันทุกวันเป็นเครื่องเตือนใจถึงตะวันถึงความรักและถึงความทรงจำที่สวยงาม หลายปีผ่านไปดาวกับตะวันเติบโตเป็นหนุ่มสาวพวกเขายังคงติดต่อกันอยู่บ้าง ผ่านทางจดหมายและโทรศัพท์ พวกเขารู้ว่าพวกเขายังคงรักกัน แต่ระยะทางและเวลาทำให้พวกเขารู้สึกห่างไกลกัน จนกระทั่งวันหนึ่งตะวันได้กลับมาเยี่ยมบ้าน เขาได้พบกับดาวอีกครั้งพวกเขาทั้งสองต่างดีใจมากรู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งพวกเขากอดกันและพูดคุยกันอย่างมีความสุข ในที่สุดดาวกับตะวันก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งความรักของพวกเขาความรักที่เริ่มต้นตั้งแต่เด็กได้กลับมาเบ่งบานอีกครั้งเหมือนกับดอกทานตะวันที่บานสะพรั่งสวยงามและเต็มไปด้วยความรัก